น็อตตัวนี้นะครับเบอร์สามสิบหกนะครับ เป็นไซส์ใหญ่พิเศษ นะครับเราต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อน นะครับก็จะมีน็อตที่ล็อกลูกปืนล้อเบอร์สิบสามนะครับอีกสามตัว นะครับ จึงจะชักเพลาข้างตัวนี้ออกมาได้ นะครับ แล้วถึงจะมาเปลี่ยนตัว ยางหุ้ม นะครับยางหุ้มฝุ่นได้นะครับ อันนี้ยับเยินหมดแล้วนะครับ หมดสภาพเหนือคำบรรยายนะครับ เจ้าของรถ เก่าก็ไม่รู้ทราบหรือเปล่าเจ้าของรถใหม่ ก็ น่าจะยังไม่ทราบแน่นอนนะครับ อันนี้เราเห็นเราก็ต้องแจ้งเปลี่ยนนะครับ เขาปล่อยไว้ก็คือหัวเพลานี้เสียทันทีทีนี้จะเสียเงินเยอะ หลายพันบาทนะครับ เปลี่ยนยางหุ้มไม่ถึงพันนะครับ ก็มีค่าแรงนิดหน่อยนะครับ ดีกว่าหัวเพลาเสียแล้วก็เลี้ยวดังนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรื้อลูกปืนล้ออะไรกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ นะครับได้ถอดตัวลูกปืนล้อออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนล้อคันนี้นะครับเริ่มมีเสียงดังนะครับ แต่อาจจะยังใช้ได้อยู่นะครับ วิธีเช็คลูกปืนล้อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ จะได้ยินเบาๆนะครับอันนี้คือเริ่ม เริ่มเสียงดังแล้วนะครับ ถ้ามันจะมีการหอนกันอะไรก็คือเกิดจากลูกปืนล้อได้นะครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้หมุนด้วยมือนะครับคิดดูถ้ารถมัน ล้อมันพาวิ่งจะขนาดไหน นะครับอันนี้ก็ร่องรอยนะครับคราบสนิม ก็คือไม่ได้ถอดทำอะไรมานานอาจจะลุยน้ำมาด้วยอะไรเนี้ยนะครับ อันนี้คือยางหุ้มเพลานะครับ เปื่อยปิ้นหมดสภาพนะครับ นี่ก็คือเพลานะครับที่ถอดออกมานะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน ยางหุ้มเพลากันนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาใส่นะครับ โอเคนะครับ นะครับอันนี้ไม่ใช่เพิ่งฉีกนะครับฉีกมานาน นะฉีกมานานแล้วนะครับแล้วก็ จะใช้งานโดยทราบหรือไม่ทราบอันนี้ก็ไม่ทราบเจ้าของรถนะครับเจ้าของเก่า นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับผม